อันนี้นะนี่คืออุทยานที่2ที่เราไปปั๊มมาก็คืออุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ พอต้นสุดทางทุกคน อยู่ที่จุด9นะครับรอยพระพุทธบาทแล้วเราก็เดินไปประมาณ800เมตร สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้อง Sailor Max นะครับโอ้โหสวัสดีด้วยสวัสดีด้วยเว้ย
โอเค
โอเคตอนนี้เราอยู่กันที่เขาคิชฌกูฏ
ปีไหน2567นะประจำปีนี้
ใช่แล้วก็ปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่แบบว่า มาติดกันเลยปีที่แล้วก็มาแล้วก็
ปีแล้วก็มาปีนี้ก็มาอีก
ใช่ปีนี้ก็มาอีกนะครับแล้ววันนี้
นี่เราจะมาซื้อบัตร
ใช่ปีที่แล้วมา2คนวันนี้มีเพิ่มมาอีก1คน
มีหนึ่งหน่อ
1หน่อเพิ่มมา
แดนอะไรวะ
น้องแดน คาเลนไง
อ๋อ
พี่จองคาเลนอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเรามาซื้อบัตร
เดี๋ยวซื้อบัตรแป๊บนึงนะ
อันนี้เรามาซื้อบัตรก่อนนะครับอันนี้นี่ซื้อบัตรตรงนี้นะทุกคนซื้อบัตรตรงนี้เพื่อที่จะขึ้นไปข้างบนคนละเท่าไหร่วะ200 บาทก็คือได้ขึ้นลงนะครับ ตรงนี้ถ้าใครมาซื้อเขาก็จะรับแต่เงินสดนะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ตี 5แล้ววันนี้เป็นวันที่มาช้า ที่สุดเลย เพราะว่าทุกที่จะมาไวกว่านี้เนี่ย โอเค
แตง
นี่ครับ คนละ200 บาท
yes
นี่ฮะ คนละ200 บาททุกคน
200 บาทครับ
200 บาทนะครับ ป้าเราขึ้นกันข้างบนดีกว่าครับ ใครที่มาขอพรอะไรเงี้ยที่เขาคิชฌกูฏเนี่ยถ้าอยากประสบความสำเร็จคือว่าเขาจะขอได้1พร
หนึ่งข้อใช่ไหม
1ข้อ เขาจะขอได้1ข้อทุกคน แล้วเราจะประสบความสำเร็จ
ก็จำไม่ได้ไหม
ปะเดี๋ยวเราขึ้นรถ
เรานี่นะ
นี่เดี๋ยวเราให้ดูอันนี้รถที่เราจะขึ้นเราต้องขึ้นคันไหนไม่รู้อ่ะ เนี่ยตอนนี้ทุกคน เป็นไง
แต่ดูเราจะได้ขึ้นคันไหน
<laughs> สองพี่น้อง มาลุ้นกัน
อันนี้เราต้องคันไหนพี่ คันไหนครับ
คันนี้ค่ะ
คันไหนวะ
คันนี้แหละ อ๋อ75มาทุกคน เราได้ขึ้นที่ number 75ป่ะทุกคน
มาขึ้นมา
เรากำลังขึ้นมาแล้วนี่เรานั่งตรงนี้เลยดีกว่า
มาแล้วไปพร้อม
มา คนมาแล้วเธอ มา เข้ามาอีกเข้ามาอีก
ลุยเหรอ
ใช่เตรียมตัวแล้ว
นี่อะไรแต่เช้าไปเลย
โดบโดบ
พี่แดนโจ๊บแต่เช้าพี่แดน
พี่แดนโดบแต่เช้าน้องแดนน้องแดน
น้องแดนเหรอไปแล้วพร้อมแล้วลุยแล้วเดี๋ยวกระเป๋า
เรา
ไป
ไป พร้อม วันนี้เป็นวันที่ขึ้นช้าที่สุดเลยนะตั้งแต่มาเขาคิชฌกูฏอ่ะ
เรา มานี่เกือบก็คือหลังๆอะเนาะก็คือมันจะจบแล้วหรือเปล่า
ใช่งานจะจบแล้วคนก็เลยไม่น่าจะเยอะมาก
เดินชิวๆแล้ว
ไปกันละ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปเจอกันข้างบนเลยนะครับทุกคน เมื่อกี้ลืมให้ดูว่าเราเอาพาสปอร์ตมาด้วยนะ เป็นพาสปอร์ตเที่ยวในอุทยาน ตอนนี้ก็คือให้พี่เจ้าหน้าที่เขากำลังปั๊มให้อยู่นะครับทุกคนนี่เราได้มาแล้ว อันนี้นะนี่คืออุทยานที่2ที่เราไปปั๊มมาก็คืออุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ นี่นะครับ
ชื่อเตรียมแบบนี้แหละค่ะ
ถึง ชั้นแรกเหรอ
ถวายข้าวสารเนาะ
ไม่ทางนี้แหละ
เอา
ที่รถ
ชั้นนี้
มาแล้วข้าวสารมาเ
จอดได้สุดท้ายเราต้องเดินขึ้นแล้วที่เหลือ
แล้ว
ขียนชื่อเลยค่ะ
เราต้องเดินขึ้นแล้วแหละ
ใช่ตอนนี้ก็คือแบบว่า
นี่ตรงนี้เอานะ
ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะ
หนึ่งกระสอบใหญ่ 500 เอาเท่าไหร่เดียว
แล้วก็อันนี้นี่จะให้ดูนี่ทุกคน นี่
เอาถุงหนึ่งก็ 100 ได้
ข้างบนอันนี้คือทางขึ้นนะครับนี่ตรงนี้ทางขึ้นจะเป็นตรงนี้
เขียนชื่อไปค่ะเขียนชื่อไปค่ะ
เดี๋ยวจะไปข้างบนกัน
เมื่อกี้
ให้ทอน
ก็จะ
ค่ะ
นั่งมาแบบว่า
ถึง
100นะ
ลื่นมากเลย
รับวัตถุมงคล
จริงๆเอาสมันแบบว่าพระล่มไง
คุณวิโรจน์
รถมาลงมาลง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 เร็ว
นะ
เดี๋ยวหลบรถก่อน ไม่ได้เอาพัดลมมาเหรอ
100เขียนอย่างนี้
อยู่ไหนอ่ะ
100นะ
พัดลมเธออะได้เอามาปะ
ทอนกลับไป9ไปแบงค์พันลงมาในบาท
อ้าวแล้วอยู่ไหนอ่ะ
อ้าวไม่รู้อ่ะเธอไว้ไหนอ่ะ
นะ 1 2 3 4
เราไม่ได้แวะที่ไหนเลยใช่ป่ะ
ไม่ได้แวะ
5 100แล้วนะ
อ้าวลืมเอาพัดลมมา
6
มีรถแน่เลยหยิบ
ไม่เป็นไรหรอก
7
รองเท้าไง
8
ไม่เป็นไรหรอกวันนี้เป็นวันที่
ถ้ามันเกินก็คืนถ้ามันขาดก็เฉยว่า
มาข้างบนแล้วฟ้าสว่างทุกที่จะมาแบบว่าฟ้ามืดตลอดเลยนี่อันนี้ก็คือเขาบอกนะว่า
นะนี่ใส่บาตร
ไม่ต้องซื้อเนาะ
สกัดก็คือทุกคนจะไม่ต้องมานะ
เลยค่ะรับวัตถุมงค ล
ก็จะมีดอกไม้ไม่ต้องเอาขึ้นถุง
สาธุสาธุนะนี่แหละมาร่วมบุญกันเนาะไม่มากไม่น้อยหนึ่งถุง 100 ให้ทำการ
พวกกล่องโฟมห้ามเข้าเด็ดขาด เมื่อก่อนนะดอกดาวเรืองอ่ะเข้าได้นะ แต่เดี๋ยวนี้คือเขาน่าจะแบบว่า
อันนี้แล้วแต่ศรัทธาใส่ตู้เลยแล้วก็หิวหินหิวทรายนะนี่แหละเอาไปคนละถุงคนละถุงเลยทีนี้
เปลี่ยนไปแล้วอ่ะก็คือเขาจะไม่เอาขึ้นไปแล้ว
ขึ้นนี่ไหม
ซ่อมสักที
ขึ้นไหน
นี่เสลียงอะ
ปีนี้นะโดยบันไดทางขึ้นที่มันทรุดโทรม
ใส่เสลี่ยงเหรอ
ไปเสลียงไหม
หรือว่าเป็นทางขึ้น
วันนี้มาคือ ลมไม่มีเลย แต่ปีที่แล้วมาลมมาเอ้ยปีที่แล้วที่มาลมแรงมากลมแบบ โอ้โหลมแรงมากทุกคนตอนนี้ก็คือเริ่มเดิน จากขั้นบันไดนะครับนี่ให้ดูขั้นบันได นี่ก็คือขั้นบันได โอ้ย มาทุกคน เราก็ เดิน ขึ้น นี่อันนี้คือเพิ่งจะเริ่มต้นนะเนี่ยก็ยังแบบว่า หมดแรงแล้วจ้าตอนนี้เริ่มหมดแรงแล้ว แล้วคือ วันนี้มาช้ามากเลยอะ มาถึงก็คือแบบว่า เขาเปิดหมดแล้ว นี่ สู้ปะ สู้ไหมสู้มาก็เดินต่อ เนี่ยครับทุกคนนี่ก็คือแผนที่เส้นทางในการที่เราจะไปนมัสการรอยพระพุทธบาทนะครับเขาคิชฌกูฏ นี่ ตรงนี้ก็คือแต่ละจุด นี่อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นที่หน่วยพิทักษ์แล้วก็มาตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ตรงพระนอนพระนอนก็คือ น่าจะตรงนี้นี่พระนอน
แต่เพิ่งขึ้นมาแค่นี้เองนะ
นี่
ไม่ออกกำลังกายนะ
ตอนนี้อยู่จุดที่4แล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆ
ขาล้าหมดแรง
เรื่อยๆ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 
จะยกจะไปกว่าแดง
จุดที่ 9ตรงนี้คือจุดรอยพระพุทธบาทนะครับ
แต่ถึงแล้วแหละ
แล้วตรงนี้ก็คือผ้าแดง เรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะเดินถึงผ้าแดงไหม
เลย
ลุ้นทำไม ไม่ต้องลุ้น แต่ว่าปีนี้ไม่น่าจะถึง ทุกที่ถึงทุกปีนะ
ก็
เอ้ย
ปีแล้วถึงแล้วไงปีนี้เว้นปีหน้า
อ๋อ
ปีเว้นปี
โอเค เราเดินขึ้นกันต่อนะป่ะ อันนี้ก็กำลังเดินขึ้นไปนะครับ นี่ อันนี้เลยบันไดละ นี่ พอเลยบันไดแล้วก็จะเดินอย่างนี้ แล้ววันนี้ไม่มีลมเลยอะ ปีที่แล้วมาคือลมแรงแบบ โอ้โห ผมปลิวตลอดเวลา
ว่าเห็นช้างมาแน่ฮะ
ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเจอ ข้างบนเลยดีกว่า
ที่ข้างบนเลยเหรอ
ไปดูแบบ จุดไอ้นี่เลยดีกว่า
ทำไม
เพราะว่าเราเริ่ม เดินไปพูดไปไม่ไหวแล้ว ให้ดูบันได นี่คือบันไดที่เราต้องเดินขึ้นนะเนี่ย โอเค ไปเจอกันข้างบนเลยดีกว่า
A few moments later.
บุญนะครับได้เก็บโทรศัพท์มา
มาครับทุกคน ตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะมาเคาะระฆังเนี่ยครับ
นะครับยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ
เพื่อเป็นสิริมงคล
เอา ผู้กองไปไหนเอ่ยเอ๊ะโทรศัพท์อันนี้คล้ายๆเคยเห็นอย่างนี้
เขาก็ให้เคาะแบบว่า เหมือนแบบเคาะไปทุกที่โอ้ย
นะตกอยู่ในถังน้ำ
แต่วันนี้ใช้เหรียญบาทเคาะเสียง
ห้องน้ำนะครับ
ก็
นะใครเป็นเจ้าของมารับนะอันนี้เรียกว่าอะไรนะหนัง
ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ยังไงก็ ความดังก็ต้องก้องกังวานเหมือนเดิมครับ
อะไรการ์ตูน
นี่ เคาะไปจนสุดทางเลย
โดเรมอน นะครับเนาะให้มารับ
นะ เคาะไปเรื่อยๆนะครับ
น้อมรับศรัทธานะครับน้องๆที่มีจิตศรัทธานะครับจะ
เคาะจนสุดทางทุกคน
ได้มาร่วมในการตักบาตร
เอ้ยโทษอย่างวะแล้วเคาะไปเรื่อยๆเคาะไปแล้วก็อธิษฐานไปนะแบบว่า
นะครับเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาอีกไม่มากนะครับ เนาะเราก็จะ
ให้เราแบบว่า อยากได้พรอะไรก็อธิษฐานอธิษฐานไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยทุกคน
น้ำในวาระ
มาทุกคนตอนนี้เราก็ กำลังเดิน <laughs> เราไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากตอนนี้กำลังเดินแล้วก็ตอนนี้ก็คือฟ้าสว่าง เรียบร้อยนะครับเมื่อก่อนอ่ะเขาจะมีดอกดาวเรืองแบบ คอยโปรยไว้ตลอดทางเนอะเนี่ย แล้วก็ตรงหินอะไรเงี้ย
ทำมาทำไม
ถุงแบบ เป็นถุงเบลเลอร์เลยอะเมื่อก่อนมันก็เขาให้โปรยนะ นี่ก็ซื้อเหมือนกันแต่ตอนหลังคือน่าจะเกี่ยวกับ
ธรรมชาติ
ให้ธรรมชาติอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนว่าเหมือนเราไปอาจจะเราไปสร้างขยะให้ธรรมชาติหรือเปล่าอันนี้ก็ ไม่แน่ใจนะ แต่โดยรวมแล้วก็คือตอนนี้เขาก็ ไม่ให้นะจ๊ะเหมือนที่ป้ายเขาเขียนไว้ อะไรแบบนั้น ก็ใครที่จะมาก็ทำตามกฎระเบียบของที่นี่ด้วยครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยว่าบนอุทยานเนี่ยทุกคนก็ รักษาความสะอาดนะ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากเลย พูดเลยอันนี้คือเรื่องซีเรียสนะสำหรับแม็กก็คือเรื่องซีเรียสเลยว่า ทิ้งขยะให้เป็นที่ เพราะว่าเราจะได้มีพื้นที่สวยๆแล้วก็ธรรมชาติสวยๆอยู่กับเราไปนานๆนะครับ
เขาจะอีกแก้ววางไว้ก็ปิดแล้วนะ โอ้สวยจังเลยถ่ายรูปให้มา
จุดนี้ใครจะลงชื่อเขียนชื่อเขียนนามสกุลครับร่วมบุญ
นี่
ถ่ายรูปให้เร็ว
การกุศลกับคณะสงฆ์จุดนี้มาทำบุญโดยตรงเลย
โอ้มุมนี้สวยอ่ะนี่
ครับบุญข้าวบุญน้ำบุญภัตตาหารข้าวหวาน
โอ้ นี่
นะครับบุญ
โอ้ยมุมนี้สวยมากเลยทุกคน
ที่จัดเป็นกองทุนกอง
ข้างบนนี้นะ จะเป็นรอยเท้าเสือ แล้วก็จะเป็นทางขึ้นประตูสวรรค์ ครั้งที่แล้วก็มา ทางขึ้นประตูสวรรค์ <coughs> นี่
ต้องไปถ่ายมา
นี่ เฮ้ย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  มีคนจะล้มเว้ย ทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าไป ที่ประตูสวรรค์นะครับ รอยเสือใหญ่จะไปทางนี้แต่ถ้าขึ้นไปตรงนู้นก็จะเป็นทางประตูสวรรค์ซึ่งเราก็ต้องไปประตูสวรรค์อยู่แล้ว แต่เดี๋ยวเราจะไปตรง รอยเสือใหญ่ก่อนแล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือเดี๋ยวเราจะ เอากระเป๋า ไปวางเหมือนเดิม ทุกคนเชื่อไหมว่า
ถ่ายวิดีโอให้หน่อย
เวลาเรา เดินไปพูดไปเนี่ย
ถ่ายฝั่งนู้นนะถ่าย
เราจะ
เดี๋ยวมุกเข้าไป
เหนื่อยกว่าเดิมอีก อะไรอ่ะ
เอายาง
มุดเหรอทาดาทุกคนวันนี้เราเข้ามาในถ้ำเสือแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตรงรอย
เต็มเลย
เสือใหญ่ นะครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่จุดพัก กำลังจุดที่8แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปจุดที่9นะครับจุดที่9ก็คือ จะเป็นจุดรอยพระพุทธบาทนี่ อันนี้ลงทานน้ำมะตูมนะครับใครขึ้นมาก็มาพักตรงนี้ได้แล้วก็มีน้ำมะตูมให้ดื่มฟรีทุกคน น้ำมะตูมสำคัญแล้วแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องพกมาก็คือ ยาดม ไปไหน
เนี่ยดิ มาด้วยมาด้วย
สวัสดี เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปนมัสการรอยพระพุทธบาทนะครับแล้วก็ ตรงพระแดงนี่ก็คือเดี๋ยว รู้อีกทีหนึ่งว่าจะ ขึ้นไม่ขึ้น หน้าแต่ละคนคือไม่ไหวแล้วอะ
หน้าซีดหมดแล้ว
หน้าไม่ไหวละ
มันเพิ่งขึ้นมานิดเดียวเองเอาจริงๆก็นิดเดียวเองนะ
นี่ ก็หน้าไม่ไหวละ หน้าไม่ไหวแล้วอะ หน้าไม่ไหวแล้ว สู้เขาสิวะ อีหญิง <laughs> มาครับทุกคน
สาธุอนุโมทนานะมาทำบุญ 100ไปเป็นร้อยล้านทีเดียวสาธุโปโมทนากุศลศรัทธาขอไป
เรา แวะ พัก เติมพลังก่อน
ทำไมรู้สึกว่ามันเหนื่อยขนาดนี้
ขอพรอะไรวัดที่ไหนเนี่ยขอพรอะไรแล้วเนี่ยอย่าลืมไปที่
มันเมื่อยขา นี่ออกกำลังกายบ่อยนะ
มันเดินกลางวันไง ทุกที่เรามาแบบ
ถ้ำปูฤาษี
กลางคืนแล้วก็
ไม
นะ
มี
่
ถ้ำปูฤาษี
ลม
ไม่หรอกเอาแบบเดียวมันก็หายแล้วใช่แป๊บเดียวก็หายแล้ว
นี่จะดลอำนวยอวยชัยให้สำเร็จในสิ่งที่ท่านขอไว้เร็ว
แค่เดินไปข้างบนหรอ
ปะ
ขึ้น
ขึ้นต่อ
นะขอ
A few moments later.
ถ้าทุกคนตอนนี้เราถึงรอยพระพุทธบาทแล้ว วู้
ปิดเสร็จแล้วเราก็ลุกนะไปเห็นลูกบาศก์กันจ้ะเอาศีรษะไปสัมผัส
คนก็ เยอะเหมือนเดิมนะ ตอนนี้เราจะเข้าไป
รับพลังแห่งความสำเร็จพลังแห่งความเจริญ
ไหว้นี่นะครับทุกคน
สาธุ
และนี่ก็คือจำนวนคน
หาที่ สถานที่นั่งตรงไหนพอนั่งได้
แน่นมาก คนเยอะมาก โหทุกคนฝั่งนี้คือแบบว่า หมอกเต็มเลย
การบูชาครั้งนี้
แล้วก็เมื่อกี้เราก็ไป
เดินมาอย่างพระโลหิต
นมัสการรอยพระพุทธบาทมาแล้วนะครับ เขาบอกว่าคนที่ได้ขึ้นมาสักการะรอยพระพุทธบาท
สำเร็จสมความปรารถนา
รอยพระพุทธบาทอะไร
เขาคิชฌกูฏ
ของทุกท่านทุกคนโชคดีมีชัย
ไม่ใช่ เป็นรอยพระพุทธบาท
ไม่ใช่
วันนี้มีโอกาสได้มา
เหมือนเขาบอกว่าการได้เข้ารอยพระบาทเหมือนการได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า
กราบสักการะบูชาต่อรอยฝ่าพระบาท
โอเค การที่เราได้มาสักการะรอยพระพุทธบาท
จะได้สำเร็จสำเร็จสมความปรารถนา
เท่ากับการที่เราได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทุกคน ตอนนี้ก็คือขอนั่งพักกับวิวสวยๆกันนะครับนี่
จังหวัดไหนมา จังหวัดสุราษฎร์ธานีโอ้มาไกล
โอ้วิวสวยมากเลย <laughs> มองอะไรไม่เห็น
มา ด้วยความศรัทธาเนี่ยไปไหนเราก็มากันได้
ก็คือตอนนี้อากาศเย็นมาก ตอนนี้อยู่ประมาณน่าจะ7 โมง 7 โมงวะ
เรามีความศรัทธาเราเคยมากราบ
7 โมงพอดี
โอ้7 โมงพอดีเป๊ะ
มาไหว้
7 โมงนี่ตอนแรกคิดว่าขึ้นมาจะร้อนแล้วนะแต่ก็กลายเป็นว่าไม่ร้อน
และอธิษฐานในสิ่งที่ เราได้อธิษฐานและสำเร็จ
อากาศไม่หนาวนะ แต่คือลม
ชีวิตจะดี
23
แล้ว
ขึ้นชีวิต
องศา
โอ้23 องศาไปเดี๋ยวเราจะ
เจริญขึ้น ขึ้นมาสู่บนยอดเขาคิชฌกูฏมากราบมาไหว้
ไปพระแดง หรือเปล่า
นั่งลงจากด้านหลังก็นั่งลงไหม
ไปไปไป
แต่ตอนนี้เราลงก่อน <laughs> นี่เดี๋ยวเราให้ดู
เพียงสามครั้งจะ
ลื่นนะมันลื่นนะ
สา
ค่อยๆลง
<laughs> ดู
สา
อ้าว แล้วเธอลงไป <laughs> แล้วกล้องทำไงอ่ะ
ส ว่านะโมพร้อมกัน
อะไรนะพี่
แล้วกล้องจะทำยังไงเนี่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ได้เหรอ
ไอ้ของเท้าไม่ของเท้า
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวเราจะถอดถุงเท้าก่อน
ความร่ำรวยการเงิน
เพราะว่า มันลื่นมาก
เจริญสำเร็จ
เฮ้ย พอถอดถุงเท้าแล้วรู้สึกดีเลยอ่ะ
ตั้งคำอธิษฐาน
เฮ้ย ถอดถุงเท้าแต่ง่ายขึ้นเยอะเลย
จนกว่าจะถึง
เมื่อกี้ใส่ถุงเท้าแล้ว
ซึ่งพระนิพพาน
ลงแทบไม่ได้
ด้วย
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่จุด9นะครับรอยพระพุทธบาทแล้วเราก็เดินไปอีกประมาณ800เมตรเพื่อที่จะขึ้นไปที่ตรงท่าแดงนะครับ ตัวท่าแดงก่อนจะถึงท่าแดงเนี่ยเขาก็จะมีจุดที่10เป็นจุดชมวิวแล้วก็ลานพระอินทร์แล้วก็ บาทพระอานนท์แล้วก็ผ้าแดงสนุกอ่ะ
ฮะ
นะสนุก
สนุกแบบไปเดินเล่น
ใช่มาสนุกเนาะ
สนุก
สนุกมาก
เอามาเอามัน
เอามาเดินไปเรื่อยๆแหละ
ได้บุญด้วย ได้บุญด้วย
คือไหนๆก็มาแล้วก็โอเคเราก็ ไปให้
ดีมากอ่ะคือแบบมาแล้วดีดีสุดเลยเลยอ่ะ
จริงเหรอ
ดี
ฮะแต่รู้สึกว่าเธอจะเหนื่อยนะ
ดี ก็ดีไง
เฮ้ยอะไรเธอไหน มีคนวิดีโอเหรอ
เออมันไม่ยอมบอก
ไหน <laughs> มีคนวิดีโอเว้ย เดินขึ้นไปก่อน ไป
สู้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 
ไปเราขึ้นไปข้างบนกัน คือการที่เราเดินแล้วพูดไปด้วยอ่ะมันก็จะเหนื่อยคูณ2ใช่ไหมแต่เราก็ ทำได้จ้ะ เพราะว่าเรา ฟิตร่างกายมา มั้ง <laughs> เขาบอกว่า เดินขึ้นไปตรงจุดผ้าแดงเนี่ยก็คือห้ามออกนอกเส้นทาง ไม่งั้นจะกลับไม่ได้ใครมาก็ อย่าเดิน ไปซีซัว ป่ะ
พอยังพอแล้ว
ไม่พักเลยจริงๆอ่ะถ้าไม่เดินแล้วพูดไปนะคือเดินไปถึงแล้ว
พอยัง พอยัง
มานี่ทุกคน เราก็เดินกันมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็เจอ ป้ายอีกแล้วว่าทางไปผ้าแดง นี่แล้วเราก็เดินกันต่อ ก็เดินกันยาวๆอ่ะเราก็ จะถึง แล้วจ้า โซนผ้าแดง ตอนนี้เรามาถึงที่จุด11แล้ว เขาบอกว่าอีกประมาณ300เมตรนะทุกคน400เมตรประมาณ400เมตร แล้วก็ตรงนี้นะทุกคนถ้าสมมติว่าใครถึงผ้าแดงแล้วแล้วก็ไม่อยากเดินผ่านจุดหรือไม่ได้กะจะแวะตรงจุดรอยพระพุทธบาทแล้วก็นี่ ตรงนี้เลยจ้าตรงนี้เป็นทางลัด เมื่อก่อนเราก็เดินทางนี้เนาะแล้วมันจะเป็นชันๆชันๆลงไปอ่ะแล้วเมื่อก่อนคือไม่มีไฟทุกคน เดินแบบต้องเปิดไฟฉายส่องตามทางอย่างเงี้ย แต่ <laughs> ตอนนี้ก็คือเขาพัฒนาแล้ว แต่ครั้งที่แล้วเรามาเราลงตรงนู้นแล้วเราไม่ลงตรงนี้เนาะ ก็เลยไม่รู้ว่า ทางนี้เขาจะมีไฟหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะมีไฟแล้วแหละ <laughs> เย้ทุกคนตอนนี้เราถึงผ้าแดงนะครับตรงนี้ก็จะเข้าไปข้างในเขาเขียนว่าเขตสังฆทานสถานร้านผ้าแดงนะครับเข้าไปจุดนี้ก็เหมือนว่าเป็นการเริ่มต้นให้เราสำรวมกายสำรวมใจสำรวมจิต วิ่งเข้ามาแล้วทุกคน พอเราเข้ามานี้เราก็ต้องสำรวมนะครับกายวาจาเรา แต่จริงๆเราก็ไม่ต้องสำรวมก็ได้นะเพราะจริงๆแล้วแม็กก็เป็นคนที่แบบสำรวมอยู่แล้ว นี่ทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาจุดผ้าแดงนะครับ ทุกคนก็จะแบบว่าเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ขอพรแล้วก็มาจะแขวนไว้ ตามจุดต่างๆที่เขาเตรียมไว้ให้นะก็คือจุดแถวนี้ ป่ะเราก็จะไปเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ขอพรกัน จุดตรงนี้ก็คือจุดที่เขาจะ เขียนชื่อนามสกุล
ขาสั่น
มีคนขาสั่น
ขาสั่นอ่ะ
ขาสั่นมากเลย มีคนขาสั่น นี่ครับทุกคนแล้วนี่เราก็ได้ผ้าแดงมาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะขอพรเขียนชื่อ เขียนชื่อขอพรแล้วอธิษฐานแล้วก็เอาผ้าแดงมาผูกไว้ตรงนี้นะทุกคนไปเดี๋ยวเราก็ไปเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็อธิษฐานกันดีกว่ามา นี่ครับทุกคนตอนนี้เราลงมาที่ข้างล่างนะครับแล้วก็ ตรงนี้มีจุดที่ขายพาสปอร์ตนะทุกคนใครขึ้นมาก็จะมองเห็นนะครับจุดขายพาสปอร์ตนะครับ
A few moments later.
ครับทุกคนตอนนี้เรากำลังลง แล้วนะครับ มากลางคืน กับกลางวัน มีอยู่จริง เดี๋ยวเราลงไปเจอกันข้างล่างเลย มาครับทุกคน
สั่งไปไหน
เราถึงแล้ว
โอ้โหได้หวยแล้วเหรอ
ลงมาปุ๊บก็ดูหวยก่อนเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินก่อน ใช่ไหม
ระวังรถนะให้
ป่ะ
รถไปก่อนป่ะ
หัวฟูมาก
รถอะไร
นั่งรถหัวฟูมาก
โอ้ ไหนขอดูคนหัวฟูดิ <laughs> ไหนนี่คนนี้ไม่เห็นหัวฟูเลย
หัวฟูปะ
ไม่ฟู
2 hours later.
ชดาทุกคนตอนนี้เรา ออกมาจากเขาคิชฌกูฏแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ ไหนวะ แล้วตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ Oasis Sea World วันนี้เราจะมาดูน้องโลมากันนะครับทุกคนนี่ ข้างในนี้ค่าเข้าผู้ใหญ่คนละ130 บาทแล้วก็เด็กคนละ80 บาทนะทุกคนวันนี้มากๆเนี่ยตอนนี้ก็คือรอบที่ได้ดูก็คือจะเป็นรอบ3 โมงถึง 3 โมงครึ่งที่น้องเขาจะแสดงนะครับ
ไปเดี๋ยวซื้อบัตรก่อนค่าเช่าชม130
โอ้
บาท
ค่าเข้าชมเหรอ เธอดูดีนะเนี่ย เธอดูดีนะ
ทำไมอ่ะ
ค่าเข้าชม รอบต่อไปก็เป็นรอบ3 โมง
นี่เขาเนี่ยรอบมันนี้เขามีอยู่นี่แรกแสดงลงมา
อ๋อรอบตรงนี้ รอบการแสดงโลมาอ๋อตรงนี้ทุกคนอันนี้นะครับนี่คือรอบการแสดงของน้องโลมานะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นบัตรที่เราซื้อมานะครับนี่
130 บาท
30 บาทแล้วอะไร130 บาท130 บาทนะครับทุกคนนี้บัตรเป็นบัตรราคาผู้ใหญ่นะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง นี่ก็คือย้อนวัยเวอร์ ไปวันนี้คือเขาเป็นวันแบบพิเศษ special ใช่ไหมช่วงวันหยุดของนักเรียนด้วยเขาก็เลยมีแบบว่าให้ถ่ายรูปกับปลาโลมาได้แล้วก็คือราคาก็เป็นราคาพิเศษทุกคนก็คือทั้งหมด350 บาทก็คือได้3คนเลย ก็คนละ100อ่ะ ตีกลมๆสี่กับน้องโลมา
ไปกับน้อง อุ๋งไม่อุ๋ง
น่ารักในนี้เขาก็จะมีกิจกรรมให้ทำนะครับนี่ตรงนี้นี่ ก็จะมีพวก ร้านอาหารร้าน ใส่คาเฟ่ร้านพวกคาเฟ่แล้วก็มีข้างในเป็นปลาหมอทะเลยักษ์แล้วก็มีป้อนนม ปลาแฟนซีคาร์ปลาสุภาพนะแล้วก็มีปั่นเรือโลมาด้วย ไปเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า ยินดีต้อนรับสู่ Oasis Sea World
นี่เหรอ
ป้ายเบลเลอร์เลย
สมัยก่อนเนี่ย
อ๋อ
กี่ปีแล้ววะ
โอ้ยก็ดูชุด นี่ป้ายตั้งแต่แบบสมัยแบบ คุณแม่อะ รุ่นคุณแม่เลยเนี่ย
เหมือนรุ่นที่แม่พาทำมา
โอ้ ก็คือรุ่นแม่เรายังสาวๆอยู่อ่ะอุ้ยนี่ภาพนี้ ใส่นี่ด้วยหัวสิงโต อันนี้โซนปลาคาร์ฟ
โอ้น่ารักเชียว
อ๋อนี่ไง โอ้ยปลาสุภาพเต็มเลย
ปลาอะไร
ปลาคาร์ฟ นี่ปลาสุภาพโอ้ทุกคนเยอะมากเลยอ่ะ
โอ้เย็นอ่ะ
โอ้ เฮ้ยแถวนี้ไม่ร้อนเลยนะ
ไม่อยู่ทะเล
เนี่ย ครับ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  มาทุกคนครับเรามาให้อาหารน้องกวางรูซ่า
อุ้ยน่าแล้ว
ดู นี่อันนี้ก็คืออาหารน้องนะทุกคน
วางลูซ่า
กวางรูซ่าอ่ะ เอาเดี๋ยวก่อนตัวไหนกันเนี่ยอ่ะตัวนี้ก่อนแล้วกันเอ้ย อุ้ยดูโผล่หน้ามาเต็มเลย น้องหิว อ่ะ อ้าย แป๊บนึงนะ แบ่งกันไป แบ่งกันไปนะอุ้ย ดูดิ
ขอโทษ
เดี๋ยวอุ้ย จะให้ตัวเอาตัวนี้ก่อนได้อ่ะ
15 minutes later.
ครับทุกคนตอนนี้เรากำลังรอ
อุ้ยน้องมา
น้องมีน
ดูโชว์น้องโลมานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ
รับบัตรเลยค่ะ
ได้ถ่ายรูปกับน้องโลมา
เดินเลยจริงว่า
จริงได้ถ่ายรูปกับน้องโลมาด้วย
ที่ผ่านการกรองในระบบ sand filter ไม่ใช้สารเคมี โลมาอยู่กันได้อย่างมีความสุขมีน้ำที่ดีอาหารที่สมบูรณ์ สุขภาพก็แข็งแรง เหลือเวลาอีก 3 นาทีโชว์แล้วค่ะทวีวัฒน์ธรรมวัฒน์สายวัน สุวัฒน์ครองชื่น วาสนาผ่องแผ้ว และน้องฟ้าสายวัน สวัสดีค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พวกเราหน่อยครับ ดับรอนดับรอน ตาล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 าเรา ลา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 เราตาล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 าเรา ดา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  ปีไบรท์ปรบมือหน่อย มองที่ใจ มองที่ใจ
1 hour later.
สแกนนะครับ
อุ๊ยน่ากินมาก อ่ะ จะบอกว่าตรงนี้หมูปิ้งร้านนี้อร่อยมาก ตรงหาดแหลมสิงห์
นี่ใหม่ อยู่นี่
อ่ะเหรอ
จะบอกว่า หมูปิ้งตรงนี้อร่อยมาก
ดูสีก่อนดูสีก่อน
เมื่อกี้ซื้อกินไปแล้วรอบหนึ่งแล้วนี่มากินเพิ่มอีกรอบนึง
ไป อีกแล้ว
ฉ่ำๆเลย
ฉ่ำๆไป
เมื่อกี้ซื้อไปเท่าไหร่นะ
รอ110 กว่าบาทเหรอ200แล้วอ่ะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ หาดเจ้าหลาวนะครับนี่ทุกคนดู สวยนะนี่แล้วฝั่งนู้นคือคนเขาก็จะเล่นน้ำกันพวกเด็กๆอันนี้ไม่ใช่อันนี้เขาถ่ายรูปตรงนู้นเขาก็จะเล่นน้ำกัน อยู่ริมๆนี่กำลังถ่ายรูปกันอยู่ครับ สวยอ่ะ สวยมาก